มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านอีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้เป็นเรื่องของการทำแท้ง คำถามมีอยู่ว่าทำแท้งผิดศีลหรือไม่ เป็นบาปขนาดไหน หากว่า เรานะคะอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมที่จะมีบุตร และเราเนี่ยไม่ได้มี การป้องกันมีความประมาท แล้วถ้ามีบุตรแล้วจะทำให้ชีวิตนั้นยากลำบาก และเราก็ไปทำแท้ง อันนั้นเกิดจากเจตนานะคะ ถามว่าบาปไหม บาปค่ะประการแรกคือคุณประมาท ในการดำรงชีวิตทุกอย่างนั้นจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้า หากว่าเราประมาทอันนั้นเป็นความคิดและการกระทำที่เริ่มเป็นอกุศลอย่างอ่อนๆ และเมื่อเรากระทำผลแห่งอกุศลอันนั้นก็ได้แสดงผล ก็คือเรียกว่าคิดแล้วก็ไปกระทำโดยไม่ได้มีการวางแผน ไม่มีเจตนาก็จริงแต่เพ้อเลอ ไม่มีความละเอียดรอบคอบมันก็จะเป็นกรรมเล็กๆ และเป็นบาปในเรื่องของการผิดศีล อันนี้ในกรณีที่หนึ่งนะคะ อันที่สอง ถ้าหากว่าเราถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ แล้วก็มีเหตุเฉพาะที่เราตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเราตั้งครรภ์แล้วเกิดผลที่ตามมาอีกมากมาย เช่นในเรื่องของสังคม ความไม่พร้อม เช่นวัย อาชีพ หรือองค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันเกิดผลเสียมากกว่าที่จะเป็นผลดี แล้วก็เป็นการซ้ำในทางจิตใจที่จะทำให้เกิดความเสื่อมลงไป เพราะว่าเป็นเครื่องเตือนความจำว่าเราได้ถูกล่วงละเมิดมาอย่างนี้ การไปทำแท้งอย่างนั้นเป็นบาป แต่ในส่วนที่เรามีความคิดที่จะทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์กว่า แล้วก็ให้สิ่งที่ดีๆกว่า อันนั้นก็เป็นบาปนะคะ แต่ถ้าถามว่ากรรมอันนั้นเนี่ยมันจะเกิดตามมาอย่างไรหรือไม่ มันก็อาจจะว่าทำให้เราสุขภาพไม่แข็งแรง อาจจะทั้งโลกนี้และโลกหน้า หรือว่าตัวเรานั้นจะถึงแก่ชีวิตหรือทำกาละหรือตายก่อนเวลาที่ควรจะเป็นที่เรียกว่าอุบัติฆาตกรรม อันนั้นคือกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทางแก้ไขก็คือเราจะต้องทำบุญประเภททิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายกุศล เช่นถวายสังฆทาน วิหารทาน ทำบุญอยู่เสมอๆ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ เมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย อย่างนี้ก็จะทำให้ส่วนบุญนั้นได้เกิดกับเราก่อนที่ส่วนบาปจะตามมานะ อันนี้ก็คือการทำแท้ง ถ้าถามว่าผิดไหมก็ยังผิดอยู่ดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเรามีทางแก้อย่างไร อีกข้อหนึ่งในกรณีที่อันนี้เป็นคำถามที่ได้ยินได้ฟังแล้วก็มีคำถามมาบ่อยมากเลยนะคะ คือว่าเมื่อตรวจในครรภ์แล้วพบว่ามีอาการผิดปกติ นะนี่เป็นเรื่องของการแพทย์จำเป็นต้องเอาออกอย่างนี้บาปไหม อันนี้ขอตอบว่าไม่บาป เพราะนั่นคือการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งจะมีผลทั้งตัวแม่และเด็กนะคืออาจจะมีผลที่ร้ายแรงยิ่งกว่า การรักษาทางการแพทย์ไม่ถือว่าเป็นบาปผิด เพราะว่าเจตนามุ่งเพื่อจะช่วยเหลือชีวิต หรือช่วยเหลือสิ่งต่างๆให้ดี กว่าเดิมกว่าที่เป็นอยู่นะคะอันนั้นไม่ถือว่าผิดอันนี้ถูกถามมาเยอะมากนะคะเพราะว่าถ้าพบอย่างนี้แล้วเนี่ยแพทย์แนะนำให้ทำแท้งอันนี้ไม่ถือว่าผิดนะคะ อีกกรณีหนึ่งคืออันนี้เป็นกรณีที่บาปที่สุดก็คือเกิดจากการเรียกว่าเที่ยวนะคะแล้วก็ไม่เรียกว่าล่วงละเมิดแต่ว่าจงใจที่จะละเมิด นะคือทางเพศหมายความว่าผิดศีลธรรมไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้หรือว่าเด็กๆเนี่ยใช้ชีวิตไม่ถูกต้องนะแล้วทำให้เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วไปทำแท้งอันนี้บาปตั้งแต่เริ่มต้นก็คือการดำเนินชีวิตหรือความประพฤตินั้นเป็นอกุศลผลก็เป็นอกุศลอันนี้ทั้งบาปและกรรมนะนี่ถ้าเกิดคนที่ถามเนี่ยนะคะบอกว่าเคยเป็นวัยรุ่นทำแบบนี้มาแต่บัดนี้กลับตัวเป็นคนดีแต่งงานมีชีวิตครอบครัวที่เป็นสุข ก็ขอแนะนำว่าเร่งทำบุญชนิดที่เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายกุศลทำสมาธินะมีศีลมีสมาธิมีปัญญาปฏิบัติพิจารณาต่างๆอย่างนี้ก็หมายความว่าบุญสูงกว่าบาปอันเป็นกุศลอันนั้นถามว่ายังได้รับผลอยู่ไหมได้รับผลแต่เมื่อไหร่อาจจะนานมากหรือเราอาจจะปฏิบัติถึงมรรคถึงผลไปก่อนก็ได้เราลองเทียบว่าหนึ่งวันเราทำบุญมากกว่าบาปหรือบาปมากกว่าบุญถ้าหากว่าเราทำบุญมากกว่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งเราไม่ได้ทำบาปเลยและเราก็ทำบุญอย่างนั้นไปตลอด บาปที่เราเคยทำมาแต่หนหลังเนี่ยกว่าจะตามทันเนี่ยบุญก็ส่งผลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราปฏิบัติ ทั้งสมาธิ ทั้งถือศีลอย่างเคร่งครัดมีปัญญาในการพิจารณาได้ถึงมรรคถึงผลบาปนั้นก็ไม่ส่งผลค่ะเราถึงจะเรียกว่าแก้กรรมอย่างแท้จริง